เล็กวิววิลเลจนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง เฮียต้นสไตล์ Channel นะครับวันนี้มาเยี่ยมชมบ้านสวนนะครับ ของท่านผู้การนะครับผม ของท่านผู้การนะครับ อันนี้ท่าน create แล้วออกแบบเองเลยนะครับ ดูนะครับ เข้ามาเราก็จะมาเจอนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นต้นไม้ด่างชนิดหนึ่งที่นิยมปลูกประดับในสวนนะครับ คิโรคาเวียนั่นเองนะครับ ต้นไม้ด่างสวยมากเลยครับ สวยมากๆเลยครับ เห็นไหมครับ ความเป็นด่างของเขา นะครับ ใช้เวลานี่เกือบปีแล้วนะ อู้เกือบปีแล้วได้ขนาดนี้นะครับ สวยงามมากเนาะด่านแรกเลย ด่านแรกเลยครับ นี่ไงครับที่ท่าน create นะครับ ก็จะเป็นโคมไฟพร้อม ผู้หญิงแต่งตัว แบบไทยๆเนาะ ยืนสวัสดีตรงนี้นะครับ สวยงามมากทีเดียว เอาเดินเข้าไป นี่นะครับ ประตู ท่านออกแบบเองนะ ไม่ว่าจะเป็นรั้ว ที่ทำจากไทรเกาหลีเนาะ เมื่อก่อนต้นเท่าเอวเนาะครับ เดี๋ยวนี้พ้นประมาณเกือบ3 เมตรแล้วนะครับ ต้นกล้วย เฮ้ย กล้วยหอมออกลูกแล้วเลยครับ ดูครับ โอ้ยปลูกได้ผลจริงๆเนาะ นะครับ ก็เรียกว่าทำพื้นที่ให้เป็นพื้นที่เกษตรนั่นเองนะ นั่นคือความตั้งใจนะครับ ต้นไม้ทุกต้นนะครับ ท่านเลือกสรรด้วยตัวท่านเองเลยนะครับ ต้นกล้วย กล้วยน้ำว้ากอใหญ่มากครับ จัดล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ฝั่งทางนี้ก็คือ4แปลง ฝั่งนี้ก็4แปลงเหมือนกันนะครับ โครงการจะทำบ้านเดี่ยว หรือบ้านจะ เป็นทำบ้านเดี่ยวเนาะ หรืออีกในนึงอาจจะเป็นรีสอร์ทเนาะ ยังปรึกษาหารือกันอยู่นะครับ อู้กล้วย ไปดูกล้วยหอมกัน ขอไปชมกล้วยหอมกันหน่อยนะครับ ได้ผลจริงๆนะครับ ดินดีดินถมใหม่ๆเลย กล้วยหอมสวยจริงๆครับ มาดูกล้วยต้นนี้ดิครับ ผมมองเห็นความแปลกของเขา ดูดิเชิดขึ้นด้วย ปกตินะครับ กล้วยก็จะ คว่ำเครือลงเนาะ อันนี้เชิดขึ้นเนาะ ปรากฏการณ์นี้ก็อาจจะมีขึ้นนะครับ ยังไม่เจอกล้วยด่างสักต้นเลยนะครับ เฮ้ย เฮ้ยแม่เจ้า เฮ้ยเรามาเจอกล้วยด่างช็อกโกแลต เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย เฮ้ยจริงๆนะเนี่ย หรือว่ามันเป็นที่น้ำมัน เอาละสิงานนี้ บ้านนั้นผู้การจะรู้ไหมเนี่ยว่ามีกล้วยด่าง เฮ้ยด่างจริงอะ ด่างจริงนะครับท่านผู้ชม ทุกคนดูครับด่างจริงครับ เฮ้ย เอาละสิเอาละสิงานนี้นะครับ ต้องมาจับจ้องว่าด่างจริงใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 3-4 เดือนนับจากนี้ไป นะครับ ต้นของเขาจะออกลูกออกมาแบบนั้นต้นเล็กๆแบบนั้นเนาะเหมือนที่เราเห็นนะครับ ว่าเขาจะด่างไหม แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ด่างแน่นอนครับ โอ้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับเจอด่างจริงด้วยครับ น่าจะเป็นกล้วยไม่ใช่กล้วยน้ำว้าหรอกครับ น่าจะเป็นตัวเสือพานเนาะ ตัวเสือพานครับ ตัวเสือพานด่างแน่นอนครับต้นนี้ ไปสำรวจดูกออื่นสิ เอ๊ะ อันนี้ก็คล้ายๆด่างแต่มันไม่ใช่ด่างนี่นา รู้ละว่าเป็นด่างแน่นอนคล้ายๆเสือพานเลยครับ มาติดตามกันต่อไป เนี่ยครับบรรจง ต้นไม้ทุกต้นบรรจงปลูกครับ อันนี้บ้านสวนของท่านนะครับ2ห้องนอนนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นห้องประชุมห้องโถใหญ่ ช่างสวัสดีครับท่านผู้การอยู่ข้างในเหรอครับ อยู่ในบ้านเหรอครับ ท่านผู้การนะครับ อ๋อกลับไปตะกี้เนาะ อ่างบัวเนาะสวยครับผม อ่างบัวโบราณ คือออกเทนแนวโรมันหน่อยหนึ่งนะฮะ สวยครับในทุกๆที่ก็คือตั้งใจบรรจงที่จะทำออกมาให้ปลูก อันนี้ก็เป็นเรือนจิบกาแฟนะครับ ก็จะมานั่งเป็นประจำตรงนี้ นะครับ นี่ ตระกูลว่านเนาะ ก็จะเป็นสระที่มีปลานะครับ สระที่มีปลาจริงๆนะครับ สองฝั่งทางนี้ก็ เป็นบ้านสวยเดียวแท้เนาะข้างหลังก็จะเป็นเรือนพักของ ผู้ดูแลสวนของท่านนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้เรามาเยี่ยมชมบ้านสวนของท่านผู้การ แล้วก็อนาคตอาจจะเป็นโครงการอะไรหลายอย่าง ซึ่ง ตอนนี้ยังปรึกษาหารืออยู่นะครับ ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ นะครับ ก็เรียกได้ว่าเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มถมดินเริ่มอะไรต่างๆนะครับ เป็นรูปเป็นร่างมาจนเท่าปัจจุบันนี้การพัฒนานี้เกิดขึ้นมาเกือบเข้าปีที่4แล้วนะฮะผืนนี้ที่ท่านมาพัฒนาตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าพัฒนาไปได้เยอะอยู่นะครับ กล้วยก็เพิ่งมาปลูกได้ประมาณเกือบ2 ปีเนาะ ที่ว่า จะเปลี่ยนตอนนั้นเก็บภาษีพื้นดินอะไรต่างๆก็จะแอพพลายให้เป็นพื้นที่เกษตรนะครับก็ถือว่าจัดสรรขึ้นมาดีนะครับ เดี๋ยวเฮียต้นก็จะ ไปต่อแล้วนะครับมาถ่ายทำวันนี้มาเยี่ยมท่านแต่ท่านไปทานข้าวตะกี้ก็อาจจะไป ตามท่านไป นะครับ ที่ บ้านพักท่านนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรที่ เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับการพัฒนาพื้นที่หรืออะไรต่างๆนี้ก็ถือได้ว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ต้นไม้หลายๆต้นที่ใจที่จะตั้งใจที่จะซื้อมาปลูกให้ออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับใน คลิปหน้าเลยนะครับ EP หน้าว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงกันเนาะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าการพัฒนา บ้านสวนของท่านผู้การก็ถือว่าทำได้ดีเนาะ ในเนื้อที่ตรงนี้อาประมาณ2 ไร่กว่าแล้วก็ทางฝั่งนู้นอีกเป็นเนื้อที่ที่ตกแต่ง เป็นสระ ไว้สำหรับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเป็นการได้ทำการเกษตรไปในตัวด้วยนะครับ หน้าตรงนี้ประมาณ ไม่ถึงงานเนาะตรงนี้เกือบ40 ตารางวาเนาะตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าสามารถทำอาคารพาณิชย์ได้ นั่นคือสิ่งที่วางแผนไว้เนาะก็ดูเศรษฐกิจฟูก่อน ค่อยว่ากันอีกทีนะครับหลังจากนั้นแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ ขอถ่ายรูปกับเบิร์ดด่างหน่อย นะครับ เบิร์ดด่างเยอะมากดกจริงๆครับ ต้นนี้น่าสนใจมากนะกอนี้ โอเคครับบ๊ายบายและติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย